สังคมสมัยนี้มันน่ากลัวจริงๆใช่ไหมคะคุณผู้ชม เพราะไม่ว่าจะหันไปทางไหน ภัยการหลอกลวงรูปแบบต่างๆ ก็มีมาให้เห็นอยู่ตลอดเวลา ยิ่งในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังเป็นช่วงเวลาทองของพวกมิจฉาชีพ ที่จ้องจะหลอกเอาเงินในกระเป๋าของเรา ตามที่เห็นเป็นข่าวตลอดทุกวัน วันนี้สกู๊ปคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจของเรา ก็มีภัยรูปแบบหนึ่งที่กำลังระบาดอย่างหนักมาเตือนให้พวกเราได้รับรู้รับทราบ เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเป้าของเหยื่อแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ ภัยที่ว่านั้นก็คือการหลอกลวงทางไลน์โดยเป็นการปลอมบัญชี Account หรือแฮกบัญชีแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อหลอกให้เหยื่อหลงเชื่อ แล้วโอนเงินไปยังบัญชีของมิจฉาชีพ ซึ่งภัยรูปแบบนี้พบว่ามีการระบาดอย่างหนักในช่วงที่หลายคนกำลัง work from home หรือทำงานอยู่ที่บ้าน และท่องโลกออนไลน์กันมาก ตอนที่ไวรัสโควิดระบาดรอบแรก ที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ ได้รับร้องเรียนจากผู้ร้องรายหนึ่งว่า ได้ถูกมิจฉาชีพปลอม account ไลน์และปลอมเป็นเพื่อนสนิท ส่งข้อความมาขอยืมเงิน เพื่อไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ลูก โดยมิจฉาชีพจะส่ง คิว อาร์ Code ให้กับผู้ร้องถึง สี่ ครั้ง และผู้ร้องได้โอนเงินสดผ่าน คิว อาร์ Code และตัดบัตรเครดิตรวมมูลค่ากว่า สี่หมื่น บาท ต่อมาผู้ร้องได้ทราบว่าตัวเองถูกมิจฉาชีพหลอกลวงแล้ว โดยให้จ่ายค่าสินค้าให้บริษัท Lazada โดยมิจฉาชีพได้เปิดบัญชี Lazada Wallet มีคำสั่งซื้อ สี่ ครั้ง โดยครั้งแรกซื้อล้อแม็กรถยนต์ เป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบ บาท ส่วนคำสั่งซื้อครั้งที่ สองถึงสี่ เป็นการสั่งซื้อสินค้าประเภทบัตรเติมเงิน บัตรเติมเกม โดยได้จัดส่งสินค้าเป็นรหัสบัตรเติมเงิน และบัตรเติมเกมให้มิจฉาชีพที่เป็นเจ้าของบัญชี Lazada Wallet และนำไปใช้งานเรียบร้อยแล้ว กรณีนี้เป็นเพียงแค่กรณีเดียวเท่านั้น เพราะยังมีอีกหลายกรณีที่เกิดขึ้นในรูปแบบคล้ายๆกัน และอาจมีบางคนเคยเจอกับตัวเอง ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองจากภัยรูปแบบนี้ เราจึงมีคำแนะนำง่ายๆ กับ เจ็ด สิ่งที่ควรต้องรู้ ต่อสู้กับภัยหลอกลวงทางออนไลน์ เริ่มจาก หนึ่ง ควรตรวจสอบ Account ไลน์ Facebook เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อขอยืมเงินว่าเป็นเพื่อนสนิทจริงหรือไม่ โดยอาจถามคำถามที่รู้กันเป็นเฉพาะ ก่อนตัดสินใจทำการโอนเงิน เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนที่ถูกต้อง สอง ข้อมูลบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ควรเปิดเผยข้อมูลให้กับผู้อื่นได้ทราบ เช่น เลขบัตรเครดิต ชื่อเจ้าของบัตร วันเดือนปีที่หมดอายุ และเลข ซี วี วี ที่อยู่หลังบัตรเครดิต หรือแจ้งรหัส โอ ที พี ให้คนอื่น เพราะเลข โอ ที พี จะเป็นการยืนยันการชำระเงินผ่านบัตรเครดิต สาม ไม่ควรคลิกลิงก์ที่ไม่น่าไว้วางใจ เพราะมิจฉาชีพจะแนบลิงก์มากับอีเมลต่างๆ หรือทำอีเมลปลอม เพื่อป้องกันการถูกมิจฉาชีพแฮกข้อมูลส่วนบุคคล สี่ รีบแจ้งธนาคาร ผู้ให้บริการบัตรเครดิต เพื่อขออายัดบัญชีเครดิตที่โดนแฮกทันที ห้า หากถูกหลอกลวงให้ชำระเงินเพื่อเป็นค่าซื้อสินค้า ขอให้แจ้งบริษัทเพื่อยกเลิกคำสั่งซื้อทันที หก ตรวจสอบ statement บัตรเครดิตทุกเดือน เพราะอาจมียอดรายการ สั่งซื้อสินค้า หรือรายชำระอื่น ๆ ที่เจ้าของบัญชีไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการเอง และ เจ็ด ให้แจ้งความที่สถานีตำรวจในท้องที่ที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น เพียงเท่านี้ก็ทำให้เรารู้เท่าทัน และไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพง่ายๆ จนทำให้เกิดความเดือดร้อนมาภายหลังค่ะ